สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแม็กห้าบาทครับ วันนี้ครับ อี พี พิเศษครับผมเราจะมาเปิดยกลังหลวงพ่อโสธรครับรุ่นประวัติศาสตร์สองร้อยห้าสิบห้าปีเป็นวาระพิเศษครับจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยลังนะครับผมหนึ่งร้อยลังนะครับ อันนี้เป็นลังลุ้นนะครับผมลังลุ้นก็จะมีแถมยกช่อมาให้ด้วยนะครับใครสนใจยกช่อก็เดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดให้ อีกทีหนึ่งนะครับผมมาเดี๋ยวเรามา แกะนะครับผมดูข้างในกันดีกว่านะครับว่ามีตำหนิหรือว่า มีจุดสังเกตอะไรหรือเปล่านะครับผมรอบนี้นะครับจะไม่เหมือนรอบหน้า live นะครับ รอบนี้จะไม่เหมือนรอบหน้า live นะครับผมรอบนี้จะเป็นการเลือกเบอร์นะครับ เลือกเบอร์แล้วก็ เขาเรียกว่าเลือกเบอร์แล้วก็จองเลยนะครับจองเปิดวันเสาร์นี้นะครับผมเดี๋ยวดูรายใบรายการสักครู่นะครับ โอ้โหใบรายการ ดีเลยอ่ะหนึ่งร้อยกล่องนะครับไม่มีซ้ำกันเลยนะครับผมในลังลุ้นนะครับการันตีนะครับผมเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับเลี่ยมกรอบเนี่ย สามรางวัลเลยนะเนื้อเงินหน้ากากทองคำสามรางวัลครับแล้วก็เนื้อนวะนะครับสี่ ห้าหกเจ็ดโอ้โหเนื้อนวะนี่เก้าอันเลยนะเนี่ยเยอะมากเลยครับมี สาม เค สี่ เค นะครับ มีงานเพ้นท์นะครับผมชุบทองชุบน้ำทองคำเลี่ยมกรอบฝังเพชรฝังพลอยนะครับแล้วก็เนื้อพานไถเลี่ยมกรอบไม้มงคล ผมว่าเยอะมากครับวันนี้ รุ่นนี้นะครับผมน่าลุ้นมากครับมีเนื้อนวะน้ำทองคำลงยาราชาวดีเลี่ยมกรอบไม้มงคลเนี่ยรายการที่หนึ่งร้อยเนี่ย แต่ละอันนะครับไม่ซ้ำกันเลยรอบนี้ดีรอบนี้ดีนะครับผมอ่าวัตถุประสงค์นะครับผม
ซูมได้ไหม
อ๋อเนี่ยมีตำหนิด้วยจริงๆด้วย นี่นะครับ น่า
แกะออก
น่าจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับชุดสร้อยนะครับมีชุดสร้อยด้วยเขย่าแล้วมีเสียงเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละกล่องเนี่ยมีน้ำหนักนะครับทุกท่านนะครับ
หนักวะ
หนัก
ว้า
เนี่ยลองดูอันนี้อันนี้เบา เนี่ยที่ผมไม่เล่นก็เพราะว่าทุกกล่องนะครับมีน้ำหนัก
เอาลงเลยไหมเอาลงเลยไหม
เอาเอาลงเลย นี่นะครับผมแกะแล้วก็เอาลงเลยนะครับผมแล้วก็มาคนคลุกเคล้าเลยนะครับหนึ่งร้อยกล่องหนึ่งร้อยรางวัลนะครับผมก็ พี่ๆนะครับ ดูครับคลิปนี้ครับตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับผม เลือกเบอร์เดี๋ยวจะให้พลอยนะครับผมเนี่ยแรนดอมนะครับ เดี๋ยวให้คลุกเคล้าก่อนนะครับผม อ่ะ เอามือกันไว้ โอเคคลุกเคล้าเลยนะครับผมเดี๋ยวให้น้องคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ วัตถุประสงค์นะครับในการจัดสร้างนะครับผมชุดนี้นะฮะหลวงพ่อโสธรออกวัดวัดจัดสร้างเลยนะครับ เพื่อสมทบทุนนะครับผม สนับสนุนการก่อสร้างโรงพยาบาลศูนย์ผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับผม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยลังเท่านั้นเองนะครับผมว่ารอบนี้นะครับผมรอบนี้รู้สึกว่าสร้างน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับคิดว่านะครับราคาน่าจะโดดและดีกว่า รอบที่แล้วแน่นอนนะครับผม อ่าเดี๋ยวฝากพี่นะครับผมอุดหนุนนะครับสะสมได้นะครับใครสายสะสมใครสายไปต่อครับราคานะครับสามร้อยห้าสิบนะครับต่อ หนึ่งเบอร์นะครับ ใครสายลุ้นนะครับมาลุ้นกับเราไปนะครับผมเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับผมสามรางวัลเนี่ยผมว่าทีเด็ดเลย
แต่มีคนเอาไปแกะที่บ้านหนึ่ง
อ่า ฮะแล้วก็มีคนเอาไปแกะที่บ้านด้วยนะครับตอนนี้ยอดจองมานะครับผมเดี๋ยวยืมหน่อยผมนะ
มีคนเอาไป สามสิบกล่องสามสิบเอ็ดกล่อง
ยอดจองมาตอนนี้นะครับน่าจะสามสิบเอ็ดเบอร์ไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพี่มาดูนะครับว่า ว่าการทำงานในรอบนี้ของเราเป็นยังไงนะครับใครที่ยังไม่เคยเข้ามานะครับมีพี่จีจี้นะครับเบอร์สี่เก้าพี่พงศ์วลิศเบอร์ยี่สิบหกพี่วสันต์เบอร์หกเก้าพี่พัฒถานะครับเบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่สามสามสามสี่สี่สี่นะครับพี่กันเบอร์สิบห้าพี่นุ้ยพี่นุ้ยเอาไปแกะที่บ้านนะครับอันนี้เราแจ้งไว้ก่อนนะครับในคลิปเลยเบอร์ยี่สิบเอ็ด คุณเซอร์หลิวหกหกหกเจ็ดเอ็ดพี่เก๋สองเบอร์ไอ ไอสมายหนึ่งเบอร์นะครับพี่นฤทธิ์ คุณพ่อสามเบอร์พี่ปิ้นสองเบอร์พระอาจารย์สิริพงษ์ยังไม่โอนนะพระอาจารย์เนี่ยทำคลิปอยู่ตอนบ่ายนะครับผมเหลือเหลือแค่พี่เหลือเหลือแค่พระอาจารย์นะแล้วก็มีพี่ไพวันพี่ลมฝนนะครับ ห้ากล่องคุณอามานพหนึ่งกล่องนะครับผมอันนี้คือยอดจองล่าสุดครับก่อนทำคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้น่าจะโอเคไหม
อ่ะคนน่ะ ไม่คนเหรอ
เอาลงพื้นเลยไหม
อืม
อ่าเอาลงพื้นเลยดีกว่านะ
อืม
มากล่องมีน้ำหนักนะครับผม นี่ครับผม
เอา
โอ้โหรับรองนะครับผมจำไม่ได้แน่ๆนะครับ อ่า
ต้องต้องขยับตรงไหน
มางั้นก็เลือกติดเบอร์นะเดี๋ยวช่วยเลือก
คนละอันกันเลย
รันเลยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับผม โอ้โห เราจะเราห้ามออกอาการนะกล่องไหนหนักไม่หนักเนี่ยเราอย่าให้เขารู้นะติดติดฝั่งไหน
อ่า
เอาเป็น
เวลาตั้งเหรอ นี่ไหม
อ่าได้
จะโดนที่เปิดไหมเอาแบบ ข้างหลังเวลาวางวางหันหลังไหมล่ะ
เอาวางหันหลังก็ได้อ่ะหันหลังนะครับผม เนี่ยนะครับผมเบอร์หนึ่งนะครับพี่เล็งกันได้เลยนะครับอยากได้เบอร์ไหนนะครับเดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราจะกอคลิปไปนะครับผม เพื่อความโปร่งใสนะครับ <laughs>
จะเขย่าทำไมล่ะ
คือมันรู้เลยอ่ะจริงๆนะมันมันคือเราทำเนี่ย
ติดอันไหนถ้ามันเรียบก็ติดฝั่งนั้นแล้วกันดีไหม บางอันมันก็แบบ
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะพออยากจะเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวรอให้แบบว่าเดี๋ยวไปหน้า live นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่พี่ผู้ใหญ่นะครับผมเลือกเบอร์ให้แล้วกันแล้วของผมนะผมเล่นด้วยนะครับของผมขอเป็นกล่องสุดท้ายนะครับให้เลือกกันให้หมดก่อน อืมให้เลือกกันให้หมดนะของผมเป็นกล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายก็จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับผม เหมือนเดิมนะครับไอ้แม็กต้องโชคดีครับรอบนี้ตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยโชคดีเลยนะครับ รอบนี้พิมพ์เอากี่กล่องเนี่ย
ฮะ ใคร
รอบรอบนี้พิมพ์เอากี่กล่อง
เดี๋ยว
ก็ฝากอุดหนุนฝากติดตามด้วยนะครับของเรานะครับช่องของเรานะครับจะเป็นจะเป็นเปิดพระกล่องแบบเขาเรียกว่าโป้งเดียวครับผมโป้งเดียวจอดเลยนะครับ
เขียนเลขสลับเขียนหกสามก่อนหกสอง
อืม คือเราลุ้นเดียวคือแบบใครสายลุ้นนะครับใครชอบลุ้นนะแบบว่าใครอยากบูชาหลวงพ่ออยู่แล้วอยากลุ้นว่าเฮ้ยดวงเราเนี่ยจะได้เขาเรียกรายการไหน
อืม
อ่าเนี่ยครับมาเลยหรือว่าพี่ๆคนไหนสายไปต่อเนี่ยก็น่าจะชอบกันหลายท่านนะครับแบบมาลุ้นกันไปแบบสนุกๆนะครับกล่องเดียวถ้าได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำหรือได้รายการบนๆรายการ rare item มันก็คุ้มค่าเลยนะ
อืม
สามร้อยห้าสิบคือทีเดียวจบเลยนะครับผมของเราทำสไตล์นี้นะครับ แบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ อืมช่องเรานะครับผมจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนที่ไหนนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีงานนะครับ จะมีงานประมูลพระเครื่องเลี่ยมกรอบ พระแท้นะครับพระวัดตาวัดใจมีหลากหลายนะครับให้พี่ๆได้มา ร่วมนะครับผมชื่นชอบแบบไหนก็เข้ามาสอบถามแล้วมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ขออนุญาตติดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ ครบถ้วนนะครับหนึ่งร้อยกล่องไม่มีตุกติกแน่นอนนะครับตามดวงล้วนๆครับรอบนี้เรานั่งดูนะครับถ้าเกิดว่าเบอร์เหลือยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้
นี่ติดประมาณนี้นะ
อ่า อ่าไม่เอาขึ้นไปให้หมด
ไม่ดูตัวอย่างนะติดประมาณนี้
อ่าติดประมาณนี้เลือกเบอร์ได้เลยครับเดี๋ยวก็ พออยากเล่นด้วยสองกล่องเดี๋ยวให้พี่ๆครับเดี๋ยวไปเลือกใน live แล้วกันหน้าหน้า live นะครับสองเบอร์แล้ว
ต้องหน้าอะไร
แล้วของแม็กนะครับกล่องสุดท้ายนะครับก็ฝากติดตามครับลุ้นละสามร้อยห้าสิบนะครับใครเล่นกล่องเดียวค่าเดินทางเหมาๆนะครับเมื่อกี้มีคุณอาไม่เข้าใจใช่ไหมอาก็บอกว่าถ้าเกิดเล่นกล่องเดียวสมมติอ่ะกล่องนี้กล่องเดียวก็สามร้อยห้าสิบบวกสามสิบเป็นสามร้อยแปดสิบนะครับแต่ถ้าเกิดกล่องถัดไปเนี่ยไม่มีค่าเดินทางแล้วอ่าค่าเดินทางของเราเหมาๆนะครับผมประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะแจกแจงรายละเอียดน่าจะชัดเจนนะ
อืม อืม
เลือกเบอร์ครับโอนครับไม่ว่าจะกี่ลุ้นก็แล้วแต่เสียค่าเดินทางรอบเดียวนะครับผมใครสายลุ้นนะครับมาครับพี่ตามดวงล้วนๆนะครับผมตอนนี้ออกไปแค่สามสิบกว่ากล่องครับเหลือเจ็ดเหลือเกือบเจ็ดสิบกล่องนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับช่องน้องแม็กห้าบาทเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์นี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับมาบันเทิงกันได้เลยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ